สวัสดีครับจากร้านไนตันช็อปครับก็คลิปนี้มาเป็นเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องดูตัวโช้คตัวใหม่ของเรานะครับ ก็เป็นตัวโช้คในส่วนของรุ่น Motion Finn นะครับ เปิดตัวมากับรุ่นแรกสำหรับรถ Yamaha Finn แล้วก็รุ่นอื่นที่ต้องการความสูงที่ 275ถึง300 มิลนะครับ แล้วก็ความสูงอื่นเดี๋ยวจะเพิ่มเข้ามานะครับ มาดูกันนะครับว่าในกล่องนะครับได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ตัวกล่องนะครับ โอเค ในกล่องเปิดกันก่อนนะครับ เห็นไหม โอเค ในกล่องก็จะมีตัวโช้คอยู่ 2 ตัวนะครับ โช้ค 2 ตัวกับอุปกรณ์ 1 ถุง นะครับ อยู่ในกล่องอันนี้ผมแกะแล้ว ปกติจะมีการกระแทกให้ อันหนึ่ง แล้วก็โอเค มาดูเป็นโช้คตัวโช้คกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ มาดูตัวโช้คกันนะครับ ก็ตัวโช้คตัวนี้ความสูง 275 มิลนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ดูกันชัดๆเลย ก็ตัวโช้คตัวนี้นะครับ เป็นโช้คแก๊ส แบบมี sub tank นะครับ ฝั่งนี้จะยิงเลเซอร์นะครับ เป็นแบรนด์ของ Ultimate MMM นะครับ อยู่ทั้งกระบอกโช้คและ sub tank นะครับ กลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น สติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ของยี่ห้อนะครับ แล้วก็ ตัว sub tank จะเป็นยิงเลเซอร์ ในรุ่นของ Motion Series นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จะมีเป็น Serial Number ตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้สามารถเอาไปลงทะเบียนผ่าน Line Official นะครับของทาง แบรนด์ได้นะครับ ก็ สามารถลงทะเบียนรับประกัน 6 เดือนนะครับ โช้คตัวนี้นะครับปรับ 1 จุดคือปรับความแข็งสปริงด้วยระบบ preload ข้างบนนะครับ ตัวนี้เป็น preload ความ แบบระดับเดียวนะครับ ก็ใช้เป็นตัวหนอนในการล็อกนะครับ มาดู ตัวปรับ compression นะครับ ตัวนี้เป็นปรับ compression หลอกนะ สามารถหมุนได้นะครับ มีเสียงคลิกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับ rebound หลอกนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ โอเคนะครับ หมุนได้อย่างนี้นะครับดูกันชัดๆเลยนะครับ สีใสๆเลยนะครับ อันนี้เป็นสีแดง candy นะครับ แดง candy กับกระบอกโช้คสีทองนะ ตัวนี้มีสีให้เลือกอยู่ 24 ชุดสีนะครับ 24 ชุดสีสำหรับสี candy จะเพิ่มอีก 200 บาทนะครับ ตัวนี้ราคา 1,985 บาทรวมส่งนะครับ 1,985 บาทรวมส่งสำหรับท่านใดที่มีส่วนลดของแอปต่างๆนะครับ แอปส้มแอปดำแอปน้ำเงินนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ของผมมีให้เลือก 3 ช่องทาง แล้วก็ 1 ช่องทางในการจัดส่งคือแบบโอนส่งนะครับ โอเคนะครับ รุ่นอื่นสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ 1,985 บาทนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับจากร้านเนตันช็อปสวัสดีครับ